แล้วการประทักกันของวัตก้าแล้วก็โกชิปนะครับวันนี้ในอีเวนต์สนามกลางรอบที่2นะครับให้พลังไอติมเข้าไปหน่อยนะครับผมอันนี้คือโกชิปนะครับผมแต่จัดต่อประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูวัตก้าสักนิดสักหน่อยวัตก้าอยู่ในรูปวิ่งที่สินะครับก็ พาวเวอร์เยอะนะครับค่อนข้างสูงเลยทีเดียวอะ่ะเดี๋ยวเราไปดูการแข่งขันกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับนล้ผมรู้วิ่งที่11โกชิปนะครับนี่ก็คือ การแข่งขันในเจนเลดในรอบที่2เดียาทาง2,400เมตรจจเแ็นเจอบี้สนับสนุนโดยโคมไฟตาเสือดาวิบน18

さあ、花に立ったのは10番このままリードすることができるか1コーナーから2コーナーへ向かう ジューロクワ、ナラビカケティカ、シューロクラ、ジューバ、ジューハチバ、ソノウチナランで、ジューハチバ、ジしーハチバ、ジュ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 ーハチバ、ーハチバ、ジューハチバ、ジュ

ฉีกแล้วฉีกไปแล้วแล้วก็เรียกร้อยนะควาที่หนึ่งตัวที่อันติไม่ติดด้วยซ้ำนะก็ตาม,มนั้นเลยนะโอเคนี่ก็จบไปสำหรับในเจนเลดในรอบที่สองครับแล้วพบกันใหม่ คลิปหน้านะครับเจอกันรอบที่3สําหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแนละ้วสวัสดีครับ